สวัสดีครับ ชื่อนายสหรัถ ทองสุขวันนี้จะมานำเสนอการใช้ข้อมูลเบื้องต้นของ Excel นะครับ จะเป็นไงกันบ้างเราไปดูกัน ก็คืออันแรกก็จะเป็น ชื่อ แถบชื่อนะครับ ส่วน ที่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้คือ ริบบอนนะครับ เป็น แหล่ง เมนูต่างๆครับที่จะใช้ ส่วนอันนี้ก็คือกล่องชื่อครับใช้ระบุตำแหน่ง Excel ครับ อันนี้คือ แถบส่วนครับใช้แบบคำนวณสมการสูตรหรืออะไรต่างๆนะครับ คำนวณตัวเลขครับ แล้วก็คือ อันนี้คือช่องเรียกกันว่า Excel นะครับ เป็นช่องใส่การข้อมูลหรือว่าตัวเลขต่างๆนะครับ ส่วนแถบ B A B C นี่คือเขาเรียกกันแนวตั้งครับ เป็น คอลัมน์ นะครับ ส่วนเลข1 2 3นี้จะที่เป็นแนวนอนครับก็จะเรียกว่าแถบ สำหรับการใส่ข้อมูล ส่วนอันนี้ เป็นการเพิ่มหน้านะครับ เครื่องหมายบวกนี่เป็นการเพิ่มหน้า นะครับ ครับต่อไปเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับริบบอนต่างๆครับ เราไปดูข้อมูลอันแรกของหน้าแรกกันเลยนะครับ ข้อมูลอันแรกของหน้าแรกก็คือ เป็น A นะครับ เป็น คลิปบอร์ดสำหรับการ วางการคัดลอกข้อมูลต่างๆ มาลงในเซลล์นะครับ ส่วนตัว B นี่คือฟอนต์ก็คือเป็นฟอนต์ต่างๆ เพิ่มหนาเพิ่มขีด ขยายตัวอักษร ส่วนตัว C นี่คือการจัดแนวครับ เป็นการเรียงแบบทางซ้ายทางขวาหรือว่าจะเรียงให้ตรงกลางครับ ส่วนตัว D นี่คือตัวเลขคือจะบอกเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขต่างๆ การบอกว่า จุดทศนิยมจุดสมการ 0.0 ครับของตัวเลขต่างๆ ส่วนตัว E ก็คือสไตล์ ส่วนตัว E นี่คือสไตล์นะครับ ส่วนตัว E คือสไตล์นะครับ หรือตัวกรองครับใช้ ตัว E นี่ก็คือ สไตล์ครับหรือลักษณะใช้สำหรับการจัดรูปแบบตารางตามสำเร็จรูปนะครับ ส่วนตัว F นี่คือเซลล์ ครับใช้สำหรับแทรกหรือใช้สำหรับการแทรกเซลล์หรือว่าลบเซลล์ที่ผิดนะครับ ส่วนตัว G นี่คือการแก้ไข ใช้สำหรับการ หาผลรวม หรือการล้างเซลล์หรือการเรียงลำดับครับ ต่อไปเป็น ริบบอน ของแทรกครับ ก็จะเป็น A ก็จะเป็นตารางครับ คือ การใช้สำหรับการสร้างเส้นขอบตารางต่างๆนะครับ ส่วนตัว B นี่คือภาพประกอบ ก็คือการ สร้างผังหรือ คือการสร้างไต่เกณฑ์ต่างๆครับ ส่วนตัว C คือแผนภูมิ เป็นการ สร้างแผนภูมิหรือแบบกราฟต่างๆ ส่วนตัว D คือ เส้นประกายไฟหรือการวิเคราะห์ข้อมูลใช้สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะแผนภูมิครับ ส่วนตัว E คือตัวกรอง ใช้สำหรับการ สร้างตัวกรองสำหรับการกรอกข้อมูลต่างๆ ส่วนตัว F นี่คือลิงก์ที่ใช้สำหรับการ เชื่อมโยงลิงก์หรือเว็บไซต์หรืออีเมลต่างๆนะครับ ส่วนตัว G นี่คือ ข้อมูล หรือข้อความครับใช้สำหรับการสร้างข้อความศิลป์ใส่หัวหรือท้ายของกระดาษนะครับ ส่วนตัว H นี่คือสัญลักษณ์ครับใช้สำหรับการ ใช้สัญลักษณ์พิเศษมาในเอกสารนะครับ ริบบอนต่อไปเป็นของเค้าโครงนะครับ ก็จะเป็นประกอบด้วย A คือทีม คือชุดรูปแบบสำหรับการออกแบบตารางตัวอักษรใส่สีนะครับ คือแล้วต่อไปก็เป็น B คือการตั้งค่าหน้ากระดาษ ใช้สำหรับการกำหนดระยะขนาดการกระดาษ หรือการขอบกระดาษนะครับ ส่วนตัว C คือความ ปรับพอดีใช้สำหรับการกำหนดความสูงความกว้างของ กระดาษนะครับ ส่วนตัว D คือตัวเลือกของแผ่นงาน ใช้สำหรับการกำหนดรายละเอียดของแผ่นงานต่างๆ ส่วนตัว E นี่คือการจัดเรียงเขาใช้สำหรับการจัดเรียงวัตถุการวางซ้อน ต่อไปเป็นของริบบอนสูตรนะครับ ก็คือ เป็น ใช้สำหรับการสูตรคำนวณฟังก์ชันสำเร็จรูปต่างๆนะครับ ส่วนริบบอนข้อมูลก็คือ ใช้สำหรับการติดต่อข้อมูลภายนอกโปรแกรม และการทำงานของข้อมูลที่มีจำนวนมากนะครับ ส่วนรีวิวหรือการตรวจทานนี่คือการรวบรวมประโยชน์หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันก็คือการแบบว่า ตรวจสอบความถูกต้องของตัวสะกด การแทรกข้อมูลข้อคิดเห็นนะครับ ส่วนมุมมองนี่ก็คือ การ ตรวจสอบความถูกต้องของตัวสะกดการแทรกความคิดเห็นในการ ก็เหมือนกับรีวิวนะครับ เป็นมุมมองแบบว่า ตรวจทานตรวจตัวผิดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการนำเสนอข้อมูลของ Excel เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณ